ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งรองเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับ เมื่อกี้เป็นตำแหน่งผู้ช่วยนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งรองเจ้าอาวาสนะครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิต เสนอ ขอแต่งตั้งรองเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจำนวนสองรูปด้วยกันนะครับ เสนอแต่งตั้งพระครูประพัฒน์สอนสุตกิจ อายุ สี่สิบเก้า พรรษา ยี่สิบเก้า วิทยาฐานะนทเอก ปทสี่ พทบ สสม พี เอช ดี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดสุวรรณาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติอนุมัติในการเสนอขอแต่งตั้งรองเจ้าอาวาสพระรามหลวงทั้งสองรูปนะครับ